ใช่แล้วครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนาย RP Channel แล้วเราจะมาเล่นเกมปลาฉลามกันบ้างนะครับ
อะไรอีก
ใช่พี่เราก็ถ่ายอยู่นะครับ เราก็มาเล่นเหมือนกันเลย
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปล่าปลาเพชรกันค่ะ
ใช่ เราจะมาปั๊มเพชร เอ้ยไม่ใช่ เราจะมาล่าเพชร ล่าปลาเพชร
เงียบเด้
ใช่ไหม
วันนี้เราจะมาทำการล่าปลาเพชรกันนะคะเนื่องจากว่าเราต้องเก็บเพชรก่อนนะเราเพิ่งโหลดมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เล่นนะเพราะว่ามันต้อง
ใช่ <clears throat>
ทำอะไรหลายอย่างเป็นเวลานานมากๆเลยเกมนี้เนาะ
ใช่แล้ว
เลยจำเป็นที่จะต้อง
มาแววงา
เริ่มแรกก็ไปฝึกเล่นมาแล้วแหละไม่ยาก เมื่อกี้นะคะเราเห็นสีม่วงๆเราเห็นของสีม่วงๆ
เราเจอปูโอ้ย
เราจะต้องลงมาข้างล่างเพราะว่า
กิน
ปลาเพชรอยู่ด้านล่าง
กิน กินกิน
แถวๆริมนี้แหละแถวๆประมาณนี้แหละค่ะ
กิน กิน กิน
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นใครเห็นบ้างอะว่า
งำเฮ้ย งำ งำ
มีอะไรม่วงๆอะนี่ไงนี่ไงปลาเพชร
งำไปแล้วไปคนมาอยู่นู่นคนอยู่นู่นคนอยู่นี่
เพชร6 ก้อนอ๋อเย
กินกินกิน กินกินไปกิน
กินไม่ แต่ 6ก้อนน่ะเพชร6ก้อนหรือเปล่าไม่รู้แต่เห็นมันขึ้น6นะ
โอ้ย เราลงไปข้างล่างกันบ้าง
ถ้ามีเพชร6ก้อนคือ 6
เฮ้ยนี่ปูเหรอปู
อีก 5ก้อนยังไม่ได้หามานะมันขึ้นมา5เอง
ว้า นี่เราดิบเถื่อนแล้วปลาเถื่อนว้าฮ่าดิบเถื่อนแล้วปลาเถื่อนว้า
ปักเป้ากันต้องจองโกด้วยเนี่ย กินแกไม่เท่าไหร่หรอก
เฮ้ยไอ้หนูทำได้พี่ใหญ่นะ
ไอ้ เนี่ย
เฮ้ย
กินนั่นเลย
เฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
กินให้อ้วนเลยกินให้อ้วนทีอิ่มเลยนะคะเนี่ย
โอ้งับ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  เฮ้ยเต่ายักษ์
เฮ้ยได้แล้วกินปลาที่มันเป็นทองก็ได้ ไง
เฮ้ยปลานี่โอ้โหฝูงใหญ่เลยนะเนี่ย
ร้าน หมดแล้ว เร็วจัง ยังไม่ทันกินอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ย เราเห็นประกายสีม่วง
ปลาตัวนี้ต้องระวังนะเจ็บจริง
ได้เพชรแล้วครับ
ๆนี่ลูกเต่ากินได้นะแต่นางพญาเต่ากินไม่ได้
อือฮะ หนูก็เคยเล่นให้ท่านผู้ชมดูแล้วอ่ะครั้งหนึ่งอ่ะ
วันนี้ไม่ต้องพูดถึงที่ ว้าวฉันต้องกินแก
งับงับงับ
อุ้ยปลากระพงแต่แมงกะพรุนห้ามกินนะ
งับ โอ้ปลาทองปลาทองแล้วปลาทองปลาทองปลาทอง
หนีหนี เดี๋ยว
โอ้
อุ้ยปลาเพชรก็มาก่อนโอ้ยจะตายแล้วให้หากินหน่อยแม่ อุ้ยปลาเพชร อย่าเพิ่งตายนะ อุ้ยเจอปลาเพชรอีกแล้ว อะไรมันจะดวงดีขนาดนี้คะ7เพชรละจ้า7เพชรละจ้าโอ้ยเนา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย
แปลว่าแถวนี้นี่อุ้ยคนเดี๋ยวจะแทงข้านะจะแทงข้าไม่ได้หรอก
จะวนอยู่ทำไม ไม่กลัวอ้าวตันแค่นี้ จะกินงับ
แฮ่อร่อยจังเลย
งับ งับ
นี่
เราเห็นฝูงปลาตัวนี้เราจะกินกินกิน
หน้าปลาเพชรอีกตัวนึง ให้ข้ากิน
ว้าว
เราจะเรียกฉลามตัวนี้ว่าดิวโด
สารเสีย รักไว้ รัก
เนี่ ยจะให้ข้ากิน
ข้ากินเจ้าได้เพราะข้ารัก
ดิวโดน้อยยัง จะกินตัวอะไรได้ยกเว้นระเบิด
แล้วข้าก็เข้าบ้านไม่ได้ด้วยเพราะข้ารัก
โอ้ฟองเต็มเลยกระแทก
เว้ยปลาเพชรปลาเพชรปลาเพชร ปลาเพชร
ไปกันเถอะ เราไปตามหาของที่เราต้องการกันนะคะอุ้ยโอ้โห
เราได้ปลาเพชรกันมาแล้วนะ
โอ้โหโอ้โหปลาพวกนี้นี่โอ้อร่อยจริงเลยดิโดทอดดิโดทอด
โอ้ยโอ้ยจะตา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 ย โอ้จะตายจะตายโอ้โอ้โอ้
กรอบ
เฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกเก๋ คนทองคนทอง
โอ้อร่อยอิ่ม
เฮ้ยคนทอ
ข้าขอดิโดต่อไปเฮ้ยเขาบอกน้ำแรงตรงนี้เราเคยมาแล้ว
ง พี่โดอะไรคือกรอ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 โอ้ย
มันติด
ครับ
โอ้ปลา
โอ้
ไป
เจอพญาปู
ไม่ได้ต้องตัวใหญ่ก่อนฮะ
พี่โด เจอพญาปูด้วย
เฮ้ยได้มา
โอ้ยโอ้ยเกือบ
กินอันติเมื่อกี้กินตัวอะไรนะมองไม่ทัน
กดเอสเหรอ
ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกที
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เห็น
อันนั้นมันเพื่อนเราหรือเปล่าโอ้ย
โอ้ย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 จะตายจะตายจะตาย จะตาย
ตายเลย
เราเล่นเก่งเราไม่ตาย
โอ้แม่ด้าสิแหม
งับ
รู้ไหมข้าในฉายาดิโดดิโดนะเว้ย
ง่าย โอ้ ไม่ถึงอ่ะ
ผมกว่าจะโหลดตัวได้แหม เย้ได้ตังค์มาทั้งหมด224 บาทได้เพชรมาทั้งหมดกี่อันอะไป8เหรอไม่ใช่7
อ้าวหมดไวจังอ่ะจะมากินปูเฮ้ย
ตอนนี้ก็รอดมาแต่น้ำ
เราเห็นเหมือนไปใหญ่
แล้วพอกด ก็เราเพิ่งเล่นอ่ะก็เลยไม่รู้
ไปใหญ่โอ้ยโอ้ย งับ
นะคะโอ้โห
แดกแดกโอ้ย
ปลาเยอะจังเลยอ่ะแล้วคือแต่ละตัวนี่น่ากลัว
เฮ้ย งับ
หน้าตาโอ้โห
โอ้โห
no อุ้ยตรงนี้สวยเฮ้ยลองเทียบกัน
งับงับ
ตัวที่อยากได้คือตัวนี้นะคะเพชรอยู่ที่40ค่ะแต่เมื่อก่อนน่าจะเพชร50ใช่ไหมเมื่อก่อนนี้ตัวนี้น่ารักเลย
งับ เมื่อก่อนเพชร 50ตอนนี้มันลดลงมาแล้ว
มาก ใช่ใช่เมื่อก่อนเพชรตัวนั้นนะ50นี่50ต่างหาก 10ตัวตัว
เฮ้ยกิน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 กิ
นี้ 80เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวนะเดี๋ยว
น งับ
ตัวนี้เป็นตัวสีชมพูนะมากเลยแล้วก็
งับง
ตัวมังกรัเหลืองนี่แล้วก็ตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวสีส้มๆนี้ดูเหมือนหลังค่อมเหรอฉันจะเรียกตัวว่าเรียค่อมแล้วกันนะ
บงับ งับ งับงับโอ้โหพญา
ตัวนี้เหมือนปลาเข็มเลยอะ
นี่มันพญา
ชื่อเข็ม <laughs> อันนี้แบบปลาหัวค้อนอันนี้แบบไม่แปลกนะแต่ดูหลังมันสิ
ตายแล้วตายตายตาย
เฮ้ยตัวลิ้นยาวไปไหนเนี่ย
เออ
ตัวนี้ทำไมอันนี้เหมือนปลาเข็มหัวแหลมเฟี้ยวเลย
โอ้ย พี่โดได้กี่เพชรนะ
ว่ายทีนี่จะแทงใครตายเจ็บเพชร
พี่โด เราได้12
น่ากลัวจัง เฮ้ย
โอ
ปากใหญ่เหมือนกัน้เนี่ย
นี่
โอ้นี่ก็หัวค้อนนี่ดูน่า
เราจะมาดูปลากันนะครับ นี่ยังไม่ปลดล็อกเลย
เอาไม่มีหัวพ่อ
เอาปลดล็อกแล้วเหรอ
โอ้โห
โอ้ปลดล็อกแล้ว
โทษครับ
ปลดล็อกแล้วโอ้โห
ปากมันใหญ่ไปอ่ะ
อะไรเนี่ยอ้าว
น่ารักเหมือนปลาแมว น่ารักจังเลย
อ๋อความสามารถแต่ละตัว
เรียกดี อย่าพูดพร่ำทำเพลงเล่นดีกว่า เล่น
เฮ้ย
เดี๋ยวสิฉันเลื่อนยากจังเลยอ่ะ โอ้ย เอาละ เพราะเรายังไม่ได้ตัวไหนเลยนะ
Yes ได้แล้วได้แล้วได้ตัวนี้แล้วได้ตัวนี้แล้ว yes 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 yes
แล้วเดี๋ยวเรามาโหลดแล้วก็จะไปเล่นกันเลยนะคะ
ช้าแล้วช้าแล้วเราจะไปอ้าวอะไรวะเนี่ย
โอ้ยปลาแล้วทำไมปากใหญ่จังเลยเนื้อเยอะนะเนี่ย
หน่อย
อยากได้ปลาตัว
นี่พี่โดดูได้ปลาตัวนี้เหมือนปลาเข็มที่พี่ยัดบอกแล้ว
เท่เลยนะ เออ
ว้า
โอ
วน่าจะแหลมเป็ดนะเนี่ย
เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย เฮ้ย
ลองมาดูกัน
เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยมาแล้วว้าย <coughs> ถ้าเป็นสามมิติก็จะดีนะเมื่อกี้ มาไปตามล่าเพชรของเรานะคะต้องไปหาเพชรของเราให้เจอ
ใช่
ต้องไปหาเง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 ามีเต่า
โอ้พี่โดดูนั่นสิ
ไปทำไมเต่านางพญาเต่าตัวนี้
ดูนี่สิ
ยาก
โอ้ฉันเอียงด้วยนะ
ได้
โอ้ไวเร็วจังงับงับงับกินกินกินโอ้โหว่องไวว่องไว
เข้าไป
ตายซะแก ยาฮูมาเร็วงับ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  เฮ้ยไอ้นกพวกนี้เนี่ยมันน่ารำคาญนะเนี่ย อี มันกินเหมือนไอ้คนนี้เลย
เยอะไหม
โอ้ดูน้ำสิ
โอ้เหมือนเป็นไง
มันช่าง สมจริงอะไรขนาดนี้เอาคน กินยาคนทองรีบรีบรีบคนอะไรกับคนทองมันเป็นยังไง น้ำแดกโอ้แดกแล้ว
แถวนี้แหละประมาณตรงนี้แหละค่ะจะมีปลาเพชรเยอะเนาะ
โอ้ เรามาอยู่ในที่นี่ได้ยังไง
คนที่เล่นเกมทอง
เพราะเราคือ
นั่นไงโอ้ยยังไม่ได้แตกเลยค่ะ
เฮ้ย
แตกเพชรแล้ว
แกกินฉันไม่ได้หรอกไอ้ง่างเอ้ย
ในวันนี้เราหาเพชรได้ตั้ง 8 อันแล้วความจริงเราหาได้แค่3
งับงับ งับ งับ
อันนะเพราะว่าอีก5 อันน่ะ เขาเอามาให้ไงเขาจะมีมาให้ใช่ไหมเวลาเล่นน่ะ
งับงับ
เขาจะไม่มีศูนย์ให้หรอกเพราะว่า
งับ
เราเพิ่งเล่นพูดจริงๆแต่ถ้าจะให้เคยเล่นมาก่อนเคยเล่นในโทรศัพท์น้องไม่เคยเล่นในโทรศัพท์เรา
งับ
เพราะว่าเครื่องนี้เครื่องซื้อ
เฮ้ย กินแกได้ไหม ได้ด้วยได้ด้วย
เพื่อนเรา
งับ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 
อ๋อตายแล้วค่ะคนอยู่กับไปไม่ได้แล้วดิโด เย้รอด คนมันชำนาญ เล่นไปน้องตายไปหนึ่งเยี่ยม
โอ้ ย
เฮ้ยเต่าสองตัวมันก็
นี่เรากินได้เยอะแล้วนะครับเนี่ย
ทำไมที่บิ๊กเบิ้มขอเรียกว่าบิ๊กแล้วกันบิ๊ก ทำไมข้ากินเจ้าไม่ได้ล่ะเพราะว่าข้าเป็นอมตะยังไงล่ะจะไม่สามารถกินข้าได้ข้าเป็นเท่าเต่า
งับ
แน่จริงก็ปล่อยพลังเต่ามาให้ดูหน่อยแน่จริงก็มาดมก่อนสิมันเป็นพลังของตัวข้า
หืม
มันชื่อว่ารักแร้มันกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็นมันมีหลายกลิ่นมันสามารถดมได้กับเจ้า
แตกแล้วกระดูกแตกแล้ว
อ๋อพี่บิ๊ก สิ
ข้าจะกินพวกแกให้หมดเลยงาบงาบ
โอ๊ย ในวงอยู่ในตัวของ
งาบงาบงาบมันโอ้โหมัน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 
นั้นเลยอ่ะ แต่อันนี้น่าจะมาถึงด่านแล้วนะ
มัน มัน
ไม่นะ
โอ้ยมันมีระเบิดว่ะโอ้ยอุ้ยปลาเพชร ได้ไปแล้วครับ งับงับ
ก็
แกพวกแกไปเล่นย่าเหรอ
เอาไว้ part หน้านะคะเราจะมาเล่นตามหาล่าปลาเพชรกันต่อ
พวกแกเป็นปลาพิษ ฉันจะกินแก
แล้วเราเจอกันใน EP หน้า
ฉันจะยอมโดนพิษสีเขียว
วันนี้ก็ได้
ของแก
ที่3 อันเลยอะดีใจมากๆเลยแล้วมาตายหน้าอนาถตรง ไอ้ตรงนั้นอีกแล้วเหรอเกลียดจริงๆเลย
โอ้ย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 ไอ้น้อง
นะเดี๋ยวเราไปเจอกัน part หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ ฝากช่องด้วยนะเนตปีมิน
เออ ตายเลย ใช่ ฝากกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย